ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมนะครับ คลิปนี้เรามาดูเกมแนวแบบขอเรียกว่า casual ละกันใช้สมองกันบ้างเล็กน้อยนะฮะชื่อเกมนะครับสำเนียงเขาว่าอย่างนี้ Clash Royale นะฮะเปิด Google แล้วก็ให้เขาพูดก็ได้ครับสำเนียงประมาณนี้นะฮะก็เป็นเกม เรียกว่าอะไรเลย ต่อสู้กับคนอีกคนหนึ่งจริงๆประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยเราก็จะมีปราสาทแล้วก็มีป้อม2ป้อมนะครับเราก็คอยส่งทหาร ไปโจมตีฝั่งตรงข้ามให้พังเท่านั้นเองนะครับก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียว อันนี้พอดีผมเล่น ไปได้สักระยะแล้วนะครับเพิ่งเลเวล2เองถ้าตอนที่ผู้ชมเพิ่งมาเล่นเนี่ยมันจะมีเหมือนกับสู้กับบอทนะยังไม่เจอคนจริงๆนะสู้กับบอทประมาณ7แมตช์นะครับมันก็จะสอนให้เราหมดอะว่าระบบการเล่นเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวฉบับคร่าวๆกันแล้วกันนะครับนี่คือหลักๆ interface ของเรานะฮะเวลาเราจะไปสู้กับชาวบ้านเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอนี้นะฮะ Battle นะครับก็มีรายละเอียดของตัวละครเราบอกนะนี่ฮะ บอกแบบเอา option นะฮะ sync กับ Google Play เพื่อที่จะย้ายไปเล่นเครื่องอื่นก็ได้นะ sync กับ Facebook ก็ได้ นะครับแล้วก็จะมีเหมือนกับหีบกล่องนะครับฟรีทุกกี่ชั่วโมงจำไม่ได้ไม่รู้ว่า3หรือ4นะครับแล้วก็จะมีกล่องแบบ rare อันนี้ก็จะวันหนึ่งฟรีอันหนึ่ง ทุกครั้งที่เราชนะเนี่ยเราก็จะได้กล่องมาด้วยไปสู้อย่างเงี้ยผมก็มีกล่องนะครับและเสียอย่างหนึ่งคือเกมนี้เนี่ยมันเหมือนกับล่อให้เราเติมเงินมาก เพราะเวลาเราได้กล่องมาเนี่ยมันจะมีเวลาบอกครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการเปิด และเปิดได้ทีละกล่องเลยนะเนี่ยผมก็ต้องรออีก24นาทีนะเพื่อที่จะให้กล่องนี้เปิดนะครับแล้วผมก็สามารถมีเรียกว่าอะไรอะกล่องเก็บไว้ได้พร้อมกัน4กล่องเพราะฉะนั้นผมไปสู้ตอนนี้ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะว่าจะไม่ได้กล่องนั่นเองนะครับ นี่ก็คร่าวๆเนาะเดี๋ยวเราเปิดกล่องนี้ก่อนแล้วกันนะ ก่อนจะไปลุยนะฮะนี่ใช้เงิน cash 3นะฮะเปิดเลย ก็จะได้ตังค์ครับแล้วก็ได้การ์ดถ้าเราได้การ์ดซ้ำนะครับมันก็จะแบบบวกเลเวลของการ์ดเข้าไป นี่นะ บวกเลเวลของการ์ดเข้าไปนะครับเท่านี้เองนะครับทีนี้ผมก็เปิดต่อเลยนะฮะเปิดกล่องทองเลยดีกว่า8ชั่วโมง <laughs> กล่องทองนี่จะมีการันตีการ์ด rare ใบหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับแล้วเราค่อยไปดูอย่างอื่นกันให้ดูก่อนว่าสู้ยังไงนะฮะไป เนี่ยครับ search for opponent นะฮะคนเล่นเกมนี้เยอะมากเพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เจอนะฮะเล่นแป๊บเดียวเจอคนอื่นเลยนะครับ มันก็จะสุ่มคนที่เก่งพอกับเรามานะครับนี่คือจะเป็นแต้มคอร์สนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะฮะเราก็ แต้มครบเนี่ย ตามที่กำหนดเนี่ยเราก็สามารถที่จะลงส่งทหารลงได้ทหารแต่ละตัวก็จะทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะฮะอย่างเช่นในตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะเดินไปตีป้อมอย่างเดียวเลย จะเดินไปตีป้อมนะตีค่อนข้างแรงครับ คือมันถึกไง เนี่ยผมตีแป๊บเดียวดูเด็กฝั่งนู้นจะพังแล้วเนี่ย พังไปแล้วหนึ่งอัน <laughs> ชะล่าใจเลยสิท่า นี่โดนลุมโดนลุมคืออย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าแบบตะบี้ตะบันลงใช้คำนี้แล้วกัน ให้แบบว่ามีพยายามลงไปพร้อมกันสัก 2-3 ตัวอะไรแบบนี้ให้ได้ นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันแบบเสียเปรียบไงเพราะเราต้องไปตีป้อมถูกไหมแล้วป้อมฝั่งตรงข้ามมันก็ตีเราด้วย เนี่ย ผมต้องจริงๆเราตีฝั่งนี้เลยก็ได้นะเพื่อให้ชนะได้เลยนะครับ ถ้าทำได้แต่ว่าถ้าเกิดเรามีตัวตีใกล้มายืนตรงเนี้ยมันก็จะโดน ป้อมธนูตรงนี้ยิงด้วยไงเพราะนั้นก็ต้องดูนิดนึงนะฮะ นี่ครับดูเชิงกันอยู่ครับ มันส่งยักษ์มาแล้วส่งยักษ์ไปประจันหน้า แล้วเดี๋ยวผมจะส่ง skeleton ไปลุมนี่ฮะ skeleton army การ์ดนี่โคตรขี้โกงครับ <laughs> ส่ง skeleton มาเยอะมากนะฮะเอาไว้แก้ทางไอ้ตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะ แป๊บเดียวนะฮะเละแต่ฝั่งตรงข้ามก็มีเหมือนกันนะ skeleton ต้อง ไหวไหมเนี่ยเฮ้ยนี่ตีโคตรแรงเลยป้อมพัง ป้อมพังไปอันแล้วครับไอ้นี่ตีแรงตัวนี้ผมก็มีตัวนี้ตีแรงมาก ดูซิว่าจะชนะไหม โอเคนะก็ชนะนะครับผมก็จะได้3ถ้าคนชนะได้3มงกุฎแน่นอนนะฮะแล้วก็คนที่แพ้ก็คือจะได้มงกุฎตามที่ทำลายได้ เพราะนั้นก็เนี่ยก็จะเป็นราวๆนี้การต่อสู้นะฮะเห็นไหมใช้ไหวพริบอย่างเดียวนะครับคอยคำนวณ cost นะฮะไอ้สีม่วงให้ดีว่าเฮ้ยเก็บสะสมไว้เยอะๆแล้วลงทีเดียวก็ได้เปรียบนะฮะแล้วก็จะมีไม่ได้มี unit แค่ประเภทเดียวมีหลาย unit นะฮะไม่ที่ผมลงไปฮีโร่เลยเมื่อกี้ก็คือตัวแทงนะฮะเป็นตัวยักษ์นะครับก็ไม่ได้สนใจใครเลยเดินเข้าไปตีป้อมฝั่งตรงข้ามแล้วก็ส่ง skeleton เป็นฝูงนะไปลุมยักษ์ฝั่งตรงข้ามนะฮะก็เรียกได้ว่าต้องแก้ทางกันไปแก้ทางกันมาครับ เนี่ย แล้วเวลาเราชนะเนี่ยได้มงกุฎนะสะสมครบ10มงกุฎก็จะได้หีบอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็ trophy นี่คือเหมือนกับเป็นแต้มเกียรติยศเราอะก็คือเวลามัน matching หาคนเนี่ยมันก็จะหา คนที่แต้มอะใกล้เคียงกับเรานะครับส่วนนี้ก็เป็นแชทนะฮะแชทกับคนอื่นได้นะครับนี่ มันคงออกไปแล้วล่ะ <laughs> โอเคนะฮะ อันนี้เขาบอกว่า rate ไหมอ่ะก็ถ้าใครคิดว่าเกมสนุกก็ไปรีวิวให้เขาแล้วกันเนาะ เนี่ยเรียบร้อยนะครับแค่นี้แหละ ผมก็ได้กล่องมาทีนี้ผมก็ต้องรอผมพรุ่งนี้ค่อยเล่นแล้วกันนะฮะว่าเงิน cash ไม่มีในการเปิดนะเดี๋ยวเสียได้กล่องนะฮะ ก็ ที่ผมบอกว่าได้มงกุฎมา10อะไรนะ10อันใช่ไหมแล้วมันก็จะได้กล่องฟรีมากล่องหนึ่งนะฮะรู้สึกมันจะ limit ด้วยนะมันไม่ได้ได้ตลอดนะวันหนึ่งน่าจะได้แค่3หรือ2กล่องผมจำไม่ได้นะแต่คือถ้าเกิดเพิ่งเล่นต่อวันอ่ะมันจะมีนะสะสม10มงกุฎนะครับก็จะได้กล่องฟรีนะแต่ในกล่องผมบานเลยแม่โอเคนี่ก็การต่อสู้นะก็ข้างๆนี้ก็จะมีแบบพวก อันนี้เรียกว่า เรียกว่าอะไรดีล่ะ แต้มนะฮะเป็น ranking อ่ะranking ก็ดูได้นะครับกิลใครอะไรยังไงใครเก่งที่สุดนะฮะแล้วก็จะมีอันนี้เป็น activity log คือมาดูได้ครับว่าใครมาตีเราเราไปตีใครนะดูได้นะครับ ก็คือเป็น activity log อะว่าเราสู้กับใครไปบ้างแต้มเท่าไหร่นะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นtraining match นะครับก็คือ เดิมทีอะมัน training อยู่ในนี้ถูกไหมพอเราครบ ผ่าน training ออกมาเนี่ยมันก็จะเจอหน้าจอนี้แล้วแต่ถ้าใครอยากกลับไปฝึกใหม่ก็กดตรงนี้ได้ ส่วนนี้เป็น achievement ครับก็มี achievement ดูทีวีด้วยนะมันมีทีวีของมันอยู่ตรงเนี้ย คือไปดูแมตช์ของคนเก่งๆแข่งกัน เนี่ย rank 47 สู้กับ rank 77 อย่างเงี้ย rank 7 อย่างเงี้ยสู้กับ rank 2นี่เก่งที่ 2 ของโลกเลยเนี่ยก็มาดูได้นะครับแล้วก็ดูหนึ่งครั้งมันจะผ่าน achievement อันหนึ่ง นะอันนี้เป็นทีวี Royal นะฮะก็คือเข้ามาดูได้นะครับมีอะไรอีกไหมหน้าจอแรกไม่มีแล้วก็มีเท่านี้นะมีเท่านี้นะครับก็หลักๆอยู่ที่เท่านี้ นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีอีก 4-5 เมนูด้วยกันอันแรกเป็นร้านค้านะครับก็ร้านค้า อันแรกเลยก็คือ ซื้อการ์ดได้นะครับการ์ดที่เรามีเนี่ยสามารถซื้อซ้ำอีกครั้งได้มันก็จะ level up ไงอย่างที่ผมได้บอกไปถ้าเกิดมีการซ้ำกันเยอะๆมันจะเป็นการ level up นะครับแล้วมีเปิดกล่องเนี่ยก็ดูดิใช้ตั้ง 2,000 ซอย200กว่าเม็ดเพชรนะฮะ300แล้วก็ 1,600คือเริ่มเกมมามันแถมให้100เพชรไงผมนี่รีบใช้เปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่องรัวๆเลยตังเลยแค่เนี้ย แล้วก็มีซื้อเพชรนะครับก็35บาทได้ตั้ง80เพชรเนี่ย ก็ยิ่งซื้อเยอะก็จะยิ่งได้เพชรเยอะนะครับแล้วมีแลกเงิน เงินในเกมก็เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดกับซื้อการ์ดนั่นแหละ นะครับ เมนูที่2เป็นเมนูการ์ดนะครับก็จัด deck ได้3แบบแล้วแต่เรานะฮะแล้วก็ deck นึงจะจัดได้แค่8ใบเท่านั้นต้องคิดดีๆมีการ์ดเยอะก็เท่านั้นนะฮะต้องคิดดีๆว่าเราเล่น deck แบบไหน ผมมีการ์ดแรกอย่างอยู่ตัวเนี้ยก็ไม่ค่อยถูกจริตกับผมเท่าไหร่ตัวนี้มันตีเบาแต่ว่ามันตีโดนรอบตัว นะครับเนี่ยผมก็จัด deck แบบนี้นะนี่ <laughs> ก็เวลาที่เราจะอัพการ์ดได้เนี่ยพอเราสะสมครบใช่ไหมได้การ์ดหลายๆใบครบเนี่ยกดเข้าไปดูที่การ์ดได้นะมันจะมีคำว่า info กับอัปเกรดอยู่แต่พอดีตรงนี้ผมสาธิตให้ดูไม่ได้เพราะว่าการ์ดผมไอ้นี่ไปหมดแล้วอัปเกรดไปหมดแล้ว นะพอเวลาเราอัปเกรดการ์ดเนี่ยมันจะได้ EXP level ตรงนี้นะครับเพราะนั้นก็ แนะนำว่าการ์ดไหนที่เราใช้ค่อยอัพ ถ้าการ์ดไหนไม่ใช้ไม่ต้องอัพก็ได้มันเปลืองตังค์ <laughs> จริงๆเปลืองตังค์จริง เพราะตังค์ก็ไม่ได้เยอะนะตังค์มาถึงนี่มันก็หลักร้อยไงมันไม่ได้ได้ง่ายนะฮะมันต้องเล่นไปเรื่อยๆนะก็ถ้าอยากดูรายละเอียดการก็เนี่ยกดดู info ได้นะครับถึงภาษาไทยจะยังไม่มีแต่มันมีภาษาอังกฤษเพราะนั้นก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรนะครับ status คร่าวๆของเกมก็จะมีเนี่ยเลือด โจมตีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ target นี่คือเป้าหมายแรกที่มันจะเล็งมันเล็งใครนะซึ่งยักษ์ตัวนี้จะเล็ง building ก็คือเล็งป้อมเป็นหลักจะไม่ตีคนนะครับแล้วก็การโจมตีเป็นแบบไหนไกลๆถ้าไกลจะมีบอกเลยว่าไกลเท่าไหร่ นี่ก็คือ damage per second ก็ตรงๆ DPS นะก็คือ 1 วิทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ และอันนี้ก็ฮิตความเร็วในการโจมตี speed นะฮะก็คือมันเอาไอ้สองอันนี้มาคำนวณกันไงเอา damage กับ hit speed เนี่ยมาคำนวณกันมันจะได้ damage per second นะฮะแล้วก็การเดินเป็นยังไง slow นะฮะรีบ deploy time ก็คือเวลาเราจับไปลงสนามเนี่ยรอกี่วิถึงจะลงถ้าเป็นยักษ์นี่ก็วิเดียวนะครับ ก็ดูไอตัวอื่นบ้างนะอย่าง skeleton เนี่ยไอพวกนี้มันจะมีเป็นดอกบอก tribe มาเนี่ย troop นะครับก็คือออกมาเป็นกองทัพแล้วมาที20ตัวนะไง20ตัวนะฮะก็นี่ก็ดู status พื้นๆได้ครับก็จะมีพวกการเวทมนต์ไม่ได้ลงมาเป็น monster แต่ลงมาเป็นเวทอะไรอย่างนี้โจมตีเป็นอาณาเขต นะฮะอันนี้มีการหลายแบบนะครับ จริงๆถ้าแบบเอ้ย กล่องเต็มอย่างนี้ใช่ไหมไม่มีอะไรทำเนี่ยเรามาส่องดูคนเก่งๆเขาเล่นกันได้นะว่าเขาจัด deck แบบไหนแล้วเขาเล่นยังไงนะเพื่อเราจะดูเป็นแนวทางได้นะครับส่วนอันสุดท้ายก็อันนี้เป็นระบบกิลนะฮะก็คือ clan นั่นเองต้องเลเวล3ถึงจะเปิดนะฮะผมก็ต้องไปเล่นอีกสักพักถึงจะเปิดเลเวล3นะฮะระบบ clan ก็ลองดูผมเห็นแวบๆว่ามีกิลไทยแลนด์หรือสยามด้วยนะครับคนไทยก็ไปรวมกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันก็แล้วกันนะสร้างชื่อเสียงกันนิดนึงนะจะได้แบบติดอันดับสูงๆกับเขานะฮะก็เนี่ยแหละเกม Clash Royale นะฮะก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ก็เกมมันไม่มีอะไรนะเกมมันแนว casual เล่นสั้นๆเล่นง่ายๆนะครับก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับมันเป็นเกมที่ต้องใช้แบบไหวพริบจริงๆนะก็อย่างที่ได้เล่นให้ดูตอนแรกสุดเลยต้องใช้ไหวพริบจริงๆไอ้คนนั้นลงยักษ์มาผมเอาตัวมาแก้อะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้ป้อมพังเงี้ย ลงยักษ์ไปเป็นตัวแท้งแล้วก็ลงตัวตีแรงๆไปอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย ฝั่งตรงข้ามทำอะไรมาต้องดูนะครับต้องดูเกมนี้คือถือว่าเป็นเกมที่ใช้เวลาเล่นน้อยแต่ต้องใช้สมองเยอะๆสรุปฟันธงไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นโปรดติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับขอบคุณครับ